بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องมุสลิมครับการที่เรานั้นมีเจตนาเพื่อทำอิบาดะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นการละหมาดเนี่ยเป็นเสาหลักของศาสนาตั้งแต่เริ่มต้นในการอาบน้ำละหมาดถือว่าเรานั้นจะถูกลบล้างความผิดเล็กๆน้อยๆฉะนั้นความประเสริฐของการอาบน้ำละหมาดพี่น้องครับท่านอุสมานบินอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันตะวัดดะฟะอัฮซะนัลฮุดูคอรจัตคอตอยาฮูมินญัสดิฮัตตาตัครุจมินตะฮติอัลฟาซิ นะครับมินตะฮติอัลฟาซิฮินะครับนบีบอกว่าผู้ใดก็ตามที่อาบน้ำละหมาดด้วยลักษณะที่อาบที่ดีที่สุดนะครับมวลบาปของเขาเนี่ยจะหลุดออกจากตัวของเขา คอรจัตนะคอตอยาฮูนะครับแม้กระทั่งนะครับอะไรครับบาปเนี่ยจะหลุดออกจากตัวของเขาร่างกายของเขาจนกระทั่งบาปที่มันอยู่ใต้เล็บนิ้วมือของเขาเนี่ยนะครับมันก็ค่อยๆจะหลุดออกอันเนื่องมาจากการอาบน้ำละหมาดพี่น้องครับนี่คือหนึ่งในสาเหตุที่เรา ถูกลบล้างความผิดเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งเรานั้นมีความบริสุทธิ์และได้รับความดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา